ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดถ้าไม่กำจัดพริกตายทั้งต้น สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทยp.channel นะครับในวันนี้ผมจะพามาดูต้นพริกต้นนี้กันครับด้านบนดูสิครับงามมากและติดผลจำนวนมากและด้านล่างโอ้โหโคตรงามเลยครับติดผลเหมือนกัน แต่มีอยู่หนึ่งกิ่งสังเกตดูได้ครับเหี่ยวเฉาและมีมดเต็มไปหมดเลยครับ มดกำลังทำอะไรครับเดี๋ยวมาดูด้านล่างกัน เห็นไหมครับมดกำลังมาดูดน้ำหวานที่เพี้ยเป็นเพี้ยแป้งเต็มไปหมดเลยครับ และกำลังลามไปสู่กิ่งอื่นซึ่งเป็นพริกต้นเดียวกันนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ส่งผลดีต่อต้นพริกต้นนี้แน่นอนเห็นไหมครับกำลังลามไปสู่ต้นอื่นและวิธีการแก้ไขล่ะเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อเกิดสาเหตุแบบนี้ต้นพริกเหี่ยวเฉา เพียงแค่กิ่งเดียวแต่กิ่งอื่นยังสดชื่นอยู่และติดผล ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะปลูกพริกต้นใหม่นะครับเราควรทำแบบนี้ มาดูครับ กิ่งนี้นะครับ สาเหตุ คือต้นพริกเหี่ยวเฉานะครับเพียงกิ่งเดียวเรามาทำแบบนี้กันเลยครับเราจะทำการตัด ว่าอะไรครับเพราะว่าต้นพริกต้นนี้นะครับเป็นสาเหตุนะครับต่อไปต้นพริกทั้งต้นนะครับอาจจะตายได้เราจะต้องนำไปกบฝังนะครับหรือว่านำไปทำลายเสียนะครับ เห็นไหมครับมดเต็มไปหมดและเพี้ยแป้ง แล้ววิธีการแก้ปัญหานะครับตอนนี้มดยังเต็มไปหมดเลยนะครับ และเพี้ยแป้งก็ยังอยู่ผมจะพามากำจัดเพี้ยแป้งด้วยสิ่งนี้ นี่ครับทุกบ้านนะครับมีแน่นอนนะครับนี่ตามบ้านนอกนะครับที่ยังนะครับนะประกอบอาหารด้วยการใช้ถ่านนะครับเราก็จะเหลือขี้เถ้าถ่านแบบนี้ครับ ขี้เถ้าถ่านแบบนี้นะครับกำจัดมดกำจัดเพี้ยแป้งได้อย่างไรนะครับในขี้เถ้าถ่านแบบนี้นะครับจะมีกลิ่นของการเผาไหม้และสารอีกหลายชนิดเลยนะครับช่วยกำจัดมดไล่มดและกำจัดเพี้ยแป้งได้ดีมากเราจะนำมาโรย นี่ครับ โรยไปที่โคนนะครับของต้นพืชและรอบๆทรงพุ่มนะครับเราจะต้องโรยแบบนี้นะครับ รอบๆทรงพุ่มเลยนะครับเนี่ยโรยเข้าไปนะครับ ไล่มดกำจัดมดกำจัดเพี้ยแป้งได้ดีมากและโรยเข้าไปบนต้นพืชแบบนี้ และถ้าคลิปนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้เลยครับ โรยไปบนต้นพืชนะครับทั้งต้นจะดีที่สุด ครับโรยเข้าไปเลยครับ อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่าต้นพริกเราเหี่ยวเฉาเพียงกิ่งเดียวเราไม่อยากปลูกพริกใหม่ทั้งต้นนะครับเรากำจัดเสียครับ นี่ครับโรยเข้าไป โรยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเห็นไหมครับมดเมื่อกี้นี้นะครับเต็มต้นเลยแต่ตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วเห็นไหมครับนะเพราะว่ากลิ่นของการเผาไหม้นั่นเองครับ ที่มีอยู่ในขี้เถ้าถ่าน ช่วยไล่มดกำจัดมดได้ดีมาก และคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทยp.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับถ้าต้นพริกเรานะครับเหี่ยวเฉาเพียงกิ่งเดียว เกิดจากสาเหตุนี้เองครับคือเพลี้ยแป้งและมดเข้าทำลาย เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องรีบนะครับตัดนะครับ นำไปกบฝังหรือทำลายด่วนเลยครับไม่งั้นต้นพริกทั้งต้นอาจจะถึงตายได้ครับ